ต้องบอกเลยนะฮะว่าผลสลากกินแบ่งของงวดนี้ครับ เราบอกได้เลยฮะไม่ถูกฮะไม่ใกล้เคียงด้วย
คุณวิน
โอเค ตัวแรกก่อนเลย เรามีการใช้เหมือนเดิม ChatGPT Gemini Perplexity DeepSeek Kimi AI Copilot Grok แล้วก็ Meta AI เราขออนุญาตเข้าสู่การนำแสดงผลนะครับ ChatGPT ครับ 926781 Gemini 582369
ครับ
Perplexity 537284 DeepSeek 328927 Kimi AI 258937 Copilot 489712 Grok 843019 Meta AI 537982 คุณภูมิฝากต่อได้ครับ
ครับ ส่วน ChatGPT เนี่ย ให้เลข 2 ตัวเป็น 42 Gemini ให้ 69 Perplexity ให้ 42 DeepSeek ให้ 58 Kimi AI ให้ 98 Copilot ให้ 83 Grok ให้ 35 แล้วก็ Meta ให้ 46
หนึ่งในเลขนี้จะเกิดโอกาสที่เขาจะเป็นรางวัลที่1หรือถูก2ตัวท้ายหรือไม่โปรดติดตามชมสลากกินแบ่ง 16 มิถุนายนนี้ครับ
ครับ ก็ถ้าถูก ถ้าชอบหรือซื้อไปตามแล้วถูกมีอะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ว่าโอ๊ยผมถูกหวยจาก AI ตัวนี้ หรือมีพร้อมอะไรที่มันไม่ถูกปุ๊บคุณอาจจะเห็นว่าพร้อมที่คุณมีอ่ะดีกว่าแชร์บอกเราได้ครับ